กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอล ประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาสงครามประชาชนนะครับ ไม่ใช่ละ <laughs> นะครับ การวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอล ในช่องบิลลี่บ้านผลบอลของเรานะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เราเองก็จะมีการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลอย่างฟรีๆให้กับผู้ชมทุกท่าน เป็นประจำทุกวันหยุดเพียงแค่วันจันทร์วันเดียวนะครับนะครับสำหรับวันนี้ครับวันเสาร์มีฟุตบอลทีมชาติเตะกันมากมายนะครับทางฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก และในส่วนของฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับ โดยคู่แรกที่ผมจะนำมาวิเคราะห์ดูสถิติแล้วก็ฟันธงให้กับผู้ชม นั่นก็คือยูเครนพบกับมาซิโดเนียครับ ยูเครนครับ อันดับที่ สิบสี่ ของโลกจะพบกับมาซิโดเนียทีมอันดับ หกสิบหก ของโลกนะครับ เป็นฟุตบอลรายการยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกครับ โดยคู่นี้ยูเครนต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับคุณผู้ชม มีสถิติเว็บไหนที่จะให้เราเพิ่มเติมได้บ้างไหม ดูเหมือนจะไม่มีนะ ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่า ผมบอกสถิติเท่าที่ผมหามาได้แล้วกันนะครับ โดยคู่นี้ครับ เจอกันมาทั้งหมด ห้า ครั้งครับ ยูเครนชนะไป สี่ แพ้ หนึ่ง ครับ แต่วันนี้เองได้เล่นในบ้านนะครับ ยูเครนเนี่ยดูดีกว่ามากๆนะครับ โดยมาซิโดเนียเหนือเนี่ย ก็ออกมาเยือน อืมนั่นครับ ตัวอะไรตายเนี่ย อ่ามาซิโดเนียมาซิโดเนียเนี่ยเองก็ออกมาเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสถิติที่ผ่านมาแพ้มาสามนัดติดเลยนะครับสำหรับการเล่นเป็นทีมเยือน แต่ว่าเกมล่าสุดครับเพิ่งจะชนะได้นะครับ แต่ดูแล้ววันนี้ คิดว่า ไม่น่าจะสามารถต้านทานเจ้าบ้านอยู่นะครับ เพราะว่ายูเครนเนี่ยโหดกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ ฟันธงกดต่อเจ้าบ้านไปได้นะครับ ยูเครนเด่นจริงครับ ไม่มีเลยเหรอเนี่ย บอลเครื่องไม่มีสถิติอะไรเลย เฮ้ย พอมีปะ อืม พอมีอยู่ เนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เอารายการนี้ก่อนนะครับ ทางด้านยูเครนเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งครับแล้วก็แพ้สองแพ้สองครับขออภัยครับสะอึก ก็มีแพ้อังกฤษ ศูนย์สอง ครับชนะนอร์ทมาซิโดเนีย สามสอง ชนะมอลตา หนึ่งศูนย์ ครับเสมออังกฤษ หนึ่งหนึ่ง และแพ้อิตาลี หนึ่งประตูต่อสองครับส่วนนอร์ทมาซิโดเนียเองครับ พวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองครับมีชนะมอลตา สองหนึ่ง แพ้ยูเครนเนี่ยครับ สองสาม แพ้อังกฤษ ศูนย์เจ็ด เลยเสมออิตาลี หนึ่งหนึ่ง ครับและชนะมอลตา สองประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการของทั้งสองทีมนะครับยูเครนเองชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับมีเสมอเยอรมัน สามสาม ครับในเกมกระชับมิตร ชนะนอร์ทมาซิโดเนีย สามสอง ครับชนะมอลตา หนึ่งศูนย์ เสมออังกฤษ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้อิตาลี หนึ่งสอง ครับส่วนนอร์ทมาซิโดเนียเองครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองครับก็มีชนะหมู่เกาะแฟโร หนึ่งศูนย์ ในการอุ่นเครื่องนะครับแพ้ยูเครน สองสาม ครับแพ้อังกฤษ ศูนย์เจ็ด เสมออิตาลี หนึ่งหนึ่ง และชนะมอลตา สองศูนย์ ครับโดยเจ้าถิ่นยูเครนของกุนซือเซอร์เกียเลฟรอฟนะครับผลงานใน ห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาคว้าชัยไปได้ถึงสองนัดครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ไม่มีกองหน้าตัวเก่าอย่างทางด้านของอันเด ยาโมเลนโกนะครับวิกเตอร์ซีการคอฟและทางด้านของอาเดร ลูนินนะครับขออภัยที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างนอร์ทมาซิโดเนียภายใต้การนำทีมของบาโกจามิลเลฟสกี้นะครับผลงานในรายการนี้ลงแข่งไปห้านัดคว้าชัยชนะไปสองเกมนะครับ รั้งที่สี่ของตารางส่วนสภาพความพร้อมในเกมนี้จะไม่มีทางด้านของสเตฟานลิสตอฟสกี้นะครับที่มี รายงานบอกว่าไม่ค่อยจะลงรอยกับโค้ชสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกไปครับว่า เกมนี้ผมเทน้ำหนักไปที่เจ้าบ้านนะครับว่ายูเครนเด่นจริงครับกดยูเครนไปได้เลยครับ ส่วนคู่ต่อมาครับคู่ที่สองครับเป็นอังกฤษพบกับ ขออภัยครับ เป็นอิตาลีพบกับมอลตาครับจะเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับโดยคู่นี้อิตาลีต่อถึงสามลูกเลยครับคุณผู้ชม เจอกันมาทั้งหมดห้าครั้งนะครับอิตาลีชนะรวดเลย มีสถิติไหมเอ่ย ดูเว็บนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยเว็บนี้มีเยอะอยู่นะ มีคู่อิตาลีไหม อ้าวอะไรวะ ขอคนละวันนะ วันนี้วันที่ที่สายซูเนียไอร์แลนด์พบกรีซ อ๋อผิดวันขออภัยครับคุณคุณผู้ชม ถ้ามีเนาะเขามีอิตาลีพบมอลตาด้วย โดยห้านัดหลังสุดในรายการนี้ของอิตาลีนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็ ขออภัยครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับมีชนะอาร์เมเนีย เก้าหนึ่ง ครับแพ้อังกฤษ หนึ่งสอง ชนะมอลตา สองศูนย์ ครับเสมอนอร์ทมาซิโดเนีย หนึ่งหนึ่ง ครับ และชนะยูเครนสองประตูต่อหนึ่งส่วนมอลตาเองครับห้านัดหลังสุดในรายการนี้พวกเขาแพ้รวดนะครับมีแพ้นอร์ทมาซิโดเนีย หนึ่งสอง ครับแพ้อิตาลี ศูนย์สอง แพ้อังกฤษ ศูนย์สี่ ครับแพ้ยูเครน ศูนย์หนึ่ง และแพ้นอร์ทมาซิโดเนีย ศูนย์ประตูต่อสองครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุด รวมทุกรายการนะครับอิตาลีเองชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับมีชนะมอลตา สองศูนย์ แพ้สเปน หนึ่งสอง ครับชนะฮอลแลนด์ สามสอง เสมอนอร์ทมาซิโดเนีย หนึ่งหนึ่ง และชนะยูเครน สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนมอลตาเองชนะสองแล้วก็แพ้สามครับมีชนะลิเทนสไตน์ หนึ่งศูนย์ แพ้อังกฤษ ศูนย์สี่ ครับแพ้ยูเครน ศูนย์หนึ่ง ชนะยิบรอลตาร์ หนึ่งศูนย์ และแพ้นอร์ทมาซิโดเนีย ศูนย์ประตูต่อสองครับโดยความพร้อมก่อนเกมครับสำหรับเจ้าบ้านทัพอาซูรี่อิตาลีนะครับภายใต้การทำทีมของลูซาโน สปาเลตตินะครับผลงานสี่เกมแรกพวกเขาคว้าชัยไปได้ถึงสองนัดรั้งรองจ่าฝูงของตารางนะครับส่วนสภาพความพร้อมเกมในวันนี้จะไม่มีผู้เล่นจากลาซิโอถึงสามรายครับ เพราะว่า เพราะอะไรเอ่ย ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะ เจ็บหรือเปล่าครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างมอลตาครับของเทรนเนอร์มิเคเล่ มาโคลินีนะครับผลงานย่ำแย่ลงไปอีกครับเมื่อแพ้ห้านัดรวดแล้วนะครับรั้งบ๊วยของตารางส่วนสภาพความพร้อมว่าเราไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะไม่น่าจะรอดครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ทัศนะกันเลยครับเจอกันมาห้านัดอย่างที่บอกไปอิตาลีชนะรวดนะครับแถมวันนี้เล่นในบ้านอิตาลีเนี่ยโหดไปเยอะครับ เพราะฉะนั้นสามเม็ดผมว่าน้อยไปครับน่าจะยิงได้เกินห้าลูกด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับอิตาลีขยี้แหลกอย่างแน่นอนครับ และคู่ที่สามครับไปกันที่บัลแกเรียพบลิทัวเนียครับ เจอกันมาสามครั้งนะครับบัลแกเรียชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับ ถือว่าสูสีกันนะครับถ้าดูจากสถิติตรงนี้ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ของบัลแกเรียครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงสามเลยนะครับมีแพ้มอนเตเนโกร ศูนย์หนึ่ง แพ้ฮังการี ศูนย์สาม เสมอลิทัวเนีย หนึ่งหนึ่ง ครับเสมอเซอร์เบีย หนึ่งหนึ่ง และแพ้มอนเตเนโกร หนึ่งประตูต่อสองส่วนลิทัวเนียครับผลงานก็ย่ำแย่พอกันครับชนะ ไม่มีครับมีเสมอสองแล้วก็แพ้สามครับ เท่ากันเลยสถิติเนี่ยมีแพ้เซอร์เบีย ศูนย์สอง ครับ เสมอบัลแกเรีย หนึ่งหนึ่ง แพ้ฮังการี ศูนย์สอง เสมอมอนเตเนโกร สองสอง และแพ้เซอร์เบีย หนึ่งประตูต่อสามครับ มีใครมาเม้นเอ่ย อ๋อไม่มีอะไรครับอ่ะต่อกันเลยครับ ความพร้อมก่อนเกมครับบัลแกเรียลงเตะไปห้านัดเนี่ยเจ้าบ้านเกมนี้เก็บแต้มมาครองได้เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ดีครับ นัดนี้ทางด้านของ มาราเดนเคสตายิสนะครับเทรนเนอร์ที่จะเลือกใช้ในงานนักเตะที่ดีที่สุดของ ลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอนครับ ไม่มีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยแม้แต่รายเดียวนะครับส่วนลิทัวเนียครับแขกรับเชิญสถานการณ์ ใช้คำว่าแขกรับเชิญผู้มาเยือนครับสถานการณ์ไม่แตกต่างกันครับเมื่อเก็บไปสองแต้มครับเหมือนกับเจ้าบ้านเลยสภาพ ทีมก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บให้กวนใจเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าคล้ายๆผีเน่ากับโลงผุนะครับสำหรับสองทีมนี้ ทัศนะกันเลยครับอย่างที่บอกไปครับเจอกันทั้งหมดสามครั้งในผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับสูสีกันมากแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วครับใครเล่นเป็นเจ้าบ้านมักจะชนะนะครับบัลแกเรียเองไม่ชนะใครมาเจ็ดนัดติดแล้วถือว่าผลงานแย่เลยครับแต่เมื่อไปดูทีมเยือนอย่างลิทัวเนียเนี่ยไม่ชนะใครมาสิบห้านัดติดแล้วแย่ยิ่งกว่าครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้เลยมองว่าเจ้าบ้านถึงเวลาปลดล็อกแล้วนะครับฟันธงไปเลยครับบัลแกเรียเชียร์แล้วรวยครับ คู่ต่อไปครับเราไปกันที่เดนมาร์กพบกับคาซัคสถานครับ คู่นี้เดนมาร์กต่อสองลูกนะครับคุณผู้ชม โดยฟอร์มผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดเนี่ย เดนมาร์กชนะ สี่ครับแล้วก็แพ้หนึ่งครับ ครั้งเดียวที่ แพ้ก็คือนัดล่าสุดเนี่ยครับวันที่ยี่สิบหก เดือนมีนาคมปีนี้ครับคาซัคสถานชนะเดนมาร์กไปได้ สามสอง นะครับในรายการนี้แหละครับยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะครับสำหรับเดนมาร์กชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับมีแพ้คาซัคสถานนะครับนัดแรกเลยนะครับที่ประเดิมทัวร์นาเมนต์นะครับ ในรอบคัดเลือกด้วยการแพ้คาซัคสถาน สองสาม ครับชนะไอร์แลนด์เหนือ หนึ่งศูนย์ เสมอสโลวีเนียครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะซานมาริโน สี่ศูนย์ และชนะฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนคาซัคสถานครับชนะสี่แพ้เพียงแค่หนึ่งครับก็มีชนะเดนมาร์ก สามสอง ครับชนะซานมาริโน สามศูนย์ ครับชนะไอร์แลนด์เหนือ หนึ่งศูนย์ แพ้ฟินแลนด์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะชนะไอร์แลนด์เหนือ หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้คาซัคนี่ถ้าอยู่เอเชียนี่ไทยลำบากเลยนะครับเนี่ย ฟอร์มไม่ได้เป็นรองทีม ในยุโรปเลยนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดในรวมในทุกรายการก็ก็เหมือนกับฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้แหละครับพวกเขาไม่ค่อยได้มี รายการเตะ เหนือจากทัวร์นาเมนต์นี้สักเท่าไหร่นะครับส่วนสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับไปเริ่มกันที่เดนมาร์กครับของกุนซือแคสเปอร์ไฮยุนมันนะครับประกาศขุนพลผลนี้ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าจัดหนักขุมกำลังเต็มสูบอาจจะขาดเพียงแค่โทมัสเดลานี่นะครับ ที่ลงเล่นทีมชาติไปเจ็ดสิบสามนัดยิงไปเจ็ดประตูนะครับกับทางด้านของฟิลิปบิลลิงนะครับสองแกนกลางที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับคาดว่าทางด้านของฮายุนมันนะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางด้านของลาสมุดนะครับฮอลลุนนะครับที่ลงไปแปดเกมยิงไปหกลูกนะครับออกสตาร์ทเป็น ยืนเป็นเป้า ยืนเป็นหน้าเป้านะครับล่าสกอร์และใช้ทางด้านของโรเบิร์ตสคอปนะครับที่ลงเล่นไปสิบสองนัดยิงไปห้าลูกนะครับรวมถึงคริสเตียนอีเล็กเซนครับที่ลงเล่นให้ทีมชาติไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นัดแล้วนะครับและยิงไปได้ถึงสี่สิบประตู กับทางด้านของเยสเปอร์ลินสตอมนะครับลงเล่นไปสิบสองนัดยิงได้หนึ่งประตูเป็นสามประสานในแนวรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตรนะครับ ส่วนคาซัคสถานนะครับของกุนซือทางด้านของ มาโกเมสอาริเยฟนะครับ เรียกตัวติดทัพครั้งนี้ไร้เงาเพียงแค่ของอ่าทางด้าน บาเยบาเยอร์ซานอิสลามคานนะครับที่ลงเล่นให้กับทีมชาติไปห้าสิบนัดยิงไปสามประตู มิดฟิลด์ตัวเก่งที่ยังเดี้ยงอยู่นะครับ ส่วนขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ อาร์ ดี เอฟ เตรียมจัดทัพใน ระบบ สี่ สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยมีทางด้านของมักซิม สโมโรดอฟครับที่เก้านัดยิงไปสองเม็ดออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่ายและใช้ทางด้านของมักติยาซานุสตินอฟนะครับที่ลงเล่นไปสามสิบสองเกมให้ทีมชาติแล้วยิงไปแล้วสิบสองลูกนะครับกับทางด้านของรามาซานโอราซอฟนะครับที่ลงเล่นให้ทีมชาติไปสิบแปดนัดแต่ยังทำประตูไม่ได้นะครับเป็นสองกลางรุกคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทัศนะกันเลยครับ เดนมาร์กฟอร์มดีกว่ามากๆนะครับแล้ววันนี้เองได้เล่นในบ้านคาซัคช่วงหลังเองฟอร์มไม่ดีเลยนะครับออกมาเยือนแพ้บ่อยวันนี้มองดูแล้วเดนมาร์กดูดีกว่าครับสำหรับการเล่นเป็นเจ้าบ้านคู่นี้ฟันธงไปเลยครับเดนมาร์กกระชากสามแต้มครับน่าจะยิงสามลูกได้อย่างสบายสบายครับ และคู่สุดท้ายครับเป็นฟุตบอล อุ่นเครื่องครับ สหรัฐอเมริกาพบกับเยอรมนีครับ มีไหมเอ่ย เว็บนี้มีไหม ไม่มี หรือว่าไปอยู่อีกวัน มีแค่นี้นะทำไม่เป็นไรนะครับสถิติที่หามาได้ก็คือ วันนี้ครับถึงจะเป็นเกมระดับกระชับมิตรนะครับแต่ว่าเยอรมนีเองดูดีกว่านะครับการที่เยอรมนีบุกมาต่อ ศูนย์จุดห้า เนี่ยดูดีกว่าแน่นอนแต่สำหรับผมแล้ว คือเว็บอื่นๆอาจจะวิเคราะห์แบบนี้แต่สำหรับผมผมมองว่าเยอรมันเองเนี่ย แพ้แม้กระทั่งญี่ปุ่นเละเทะ สี่หนึ่ง นะครับเอาอะไรมาต่อเจ้าบ้านสหรัฐอเมริกานะครับคู่นี้ผมขอสวนครับฟันธงไปเลยครับกดสหรัฐอเมริกา อะไรดีอะ กดสหรัฐอเมริกา มีเงิน ไปใช้อย่างอาซ่าอย่างแน่นอนครับ มีข่าวอะไรเพิ่มเติมไหม มีข่าวอะไรอีกเพิ่มเติมไหมนะครับไปดูข่าวทีมชาติไทยกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม อ่า มีไหมอ้าว ไทยแพ้แปด นี่ล่าสุดนี่ มีเขาบอกว่าทัวร์ไปลงสโมสร บี จี และท่าเรือเลยนะครับ นี่ครับจากทำจากการที่เราแพ้จอร์เจียเมื่อวาน แปดศูนย์ เนี่ยคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนนะครับ บางคนเนี่ยถึงกับขนาดที่ว่าไอ้ที่บอกให้ save save ไทยลีกเนี่ย save ไทยลีกด้วยการไปสมัครสมาชิกสมาชิกกันเนี่ยเปลี่ยนเป็น save ทีมชาติก่อนนะครับตอนนี้นะครับ โอ้ไม่ไหวนะครับ การบริหารจัดการแย่มากครับ ดูครับเนี่ยครับขณะคุณแชมป์กรวีนะครับเป็น ผู้จัดการไทยลีกนะครับบริษัทไทยลีกนี่ก็ โพสต์ ปุ๊บเนี่ยโดนทัวร์ลงนะครับว่าโหเป็นการจัดการบริหารที่ ไม่ได้คำนึงถึงทีมชาติไทยเลยนะครับ บางคนนี่บอกว่าจะไม่ต่อสมาชิก รายเดือนของไทยลีกแล้วก็ไม่สนับสนุนไทยลีกแบนไทยลีกเลยนะครับที่ทำให้ คือมองว่า ไปโฟกัสลีกมากกว่าทีมชาตินะครับก็รับไม่ได้นะครับ คือสำหรับผมนะเอาเอาทัศนะผมเองแล้วกันผมมองว่า คือยังไงก็ตามนะครับชาติมันต้องมาก่อนอ่ะ คือ วอลเลย์บอลหญิงเนี่ยเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่เราได้เห็นว่า คือถ้าเกิดว่า ทีมชาติมันดีเนี่ยกระแสมันมาเนี่ย คนเขาตามไปดูในในลีกเองเขาก็อยากไปเห็นนักเตะทีมชาติใช่ไหม ที่เล่นตามดูไปดูฟอร์มก็ต้องไปติดตามไทยลีกอะไรเงี้ย ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าฟอร์มทีมชาติมันย่ำแย่เนี่ยแล้วคุณจะเอากระแสแฟนบอลเอาค่านิยมฟุตบอลในประเทศมาจากไหนอ่ะ คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าทีมชาติไม่ดีแล้วคนแม่งจะยังดูไทยลีกอยู่มันเป็นไปไม่ได้ เนี่ยผมเป็นห่วงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการคุณรู้อยู่แล้วคุณรู้ล่วงหน้าว่าไทยเนี่ยจะไปอุ่นเครื่อง ตั้งหลายเดือนน่ะทำไมคุณไม่เตรียมตรงนี้คุณจะมาอ้างว่าเอ้ยต้องเตะ เอ ซี แอล อย่าลืมนะครับว่านักเตะของ จอร์เจียเนี่ยเขาเองก็ต้องเตะ ยู ซี แอล แม่งใหญ่กว่า เอ ซี แอล อีกทำไมเขาถึงปล่อย ตัวผู้เล่น สโมสรเขายังปล่อยมาเล่นเลยคือสโมสรใน ฟีฟ่าเดย์สโมสรไม่มีสิทธิ์รั้งตัวผู้เล่นไว้นะครับคุณผู้ชม ต้องอนุญาตให้ปล่อยนะครับยกเว้นแต่ว่าเป็นเป็นค่านิยมของ คนไทยเองที่แม่งเกรงใจอย่างเงี้ยเกรงใจผู้จัดการทีมเกรงใจเจ้าของทีมเกรงใจโค้ชเขาไม่ปล่อยก็ไม่อยากไปแต่จริงๆแล้วถ้านักเตะจะไปไม่มีสิทธิ์นะครับ ถ้าจะไปเล่นทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ไม่มีสิทธิ์ไปรั้งนักเตะไว้นะครับทุกคนต้องเห็นคุณค่าต้องชาติต้องมาก่อนนะครับ คือผม ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าเฮ้ย จอร์เจียเนี่ยเขา แรงกิ้งดีกว่าเราทุกอย่างเขาเหนือกว่าเราเขายัง เขายังส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดมาเจอกับเราเลยนะครับแต่ไทยเนี่ยเราเก่งวิเศษวิโสมาจากไหนนะครับไปใช้ชุดเล็กไปใช้ชุด B ชุด C อะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีที่สุดก็แล้วกันเอาไปเจอกับเขานอกจากไม่ให้เกียรติเขาแล้วเนี่ยคือคุณไม่ให้เกียรติตัวเองด้วย คือไม่เข้าใจตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ฝากไว้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้คิดบ้างนะครับโอ้โหมันเจ็บปวดแฟนบอลจริงๆถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยแล้ววันหนึ่งแฟนบอลไม่ให้เกียรติไม่ให้ค่าไทยลีก คุณก็อย่า มาร้องหาแบบ ช่วยสนับสนุนนะครับ save ไทยลีกคุณไม่ต้องมาร้องหาไม่ต้องมาเร่ร่อนที่จะมาหาแบบเงินจากแฟนบอลอีกนะครับเพราะว่าถ้าศรัทธามันเสียไปแล้วมันไม่สามารถซื้อกลับมาได้นะครับ ฝากไว้ให้คิดกันแล้วกันนะครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ